ขนาดจ้างคนงานเมื่อก่อนเขาซื้อคอนโดมือสอง ซื้อคอนโดมือสองมาตกแต่งขาย เขาจ้างคนงานมาตกแต่งใช่ไหม เออ ให้ค่าแรงดีด้วยนะ ให้ค่าแรงดี แต่ไอ้คนงานก็แม่ง เออ ลักขโมยเครื่องมือไปขายหมด เออ ขโมยเครื่องมือไปขาย เออ แล้วทีเนี้ยมันก็เอาปืนมาไล่ยิง มาไล่ยิงแฟนเราเว้ย เออ มาไล่ยิงแฟนเรา คือแต่แฟนเราก็คบกับตำรวจเนาะ ฝรั่งที่อยู่ไทยนานเขาจะรู้ว่าการคบกับตำรวจเป็นเพื่อนเนี่ย ก็เพื่อที่ว่าทำอะไรมันจะง่ายๆ ทำธุรกิจก็จะง่าย อยู่รอดปลอดภัย อันนี้ฝรั่งที่อยู่ไทยนานๆจะรู้ดีนะจ๊ะ แฟนเราก็เป็นสไตล์แบบนั้นแหละ จะคลุกคลีอยู่กับคนท้องถิ่น เออ จะคลุกคลีอยู่กับคนท้องถิ่น จะคลุกคลีอยู่กับตำรวจอะไรประมาณเนี้ย เพื่อที่ธุรกิจของตัวเองจะอยู่รอดปลอดภัยนั่นเอง อันนี้ก็พูดตรงๆ ไม่โลกสวยเนาะ นั่นแหละ คนที่เข้าหาแต่ละคนก็ หาเพื่อนแท้ก็มีแหละ แต่หายาก หาเพื่อนแท้มีแต่หายาก เพื่อนแท้มีน้อย นอกนั้นมีแต่เข้าหาเพื่อหวังผลประโยชน์ทั้งสิ้น ทั้งสิ้นนั่นแหละ เขาเลยเจอแต่คนแบบนี้ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ เขาเลยเจอแต่คนแบบนี้มาเยอะมาก เขาก็เลยมาเจอเรา เขาเลยมาเจอเรา เขาก็คิดว่าเราอ่ะจะเป็นคนประเภทเดียวกัน คิดว่าเราจะหลอกลวง เออ คิดว่าเราจะหลอกลวง เขาก็เลยหลอน เขาก็เลยกลัว เออ กลัวแล้วแบบ ความกลัวเนาะ ความกลัวของคนมันก็แสดงออกมาต่างกันเนาะ แต่แฟนอะพอกลัว กลัวมาก รักมาก เออ รักมาก กลัวเราจะหลอก กลัวเราจะอกหักอะไร กลัวเขาจะอกหักอะไรเงี้ย ก็เลยแบบแสดงปฏิกิริยาหึงหวง เออ หึงหวง คือใหม่ๆ แค่ใหม่ๆ แค่ใหม่ๆ เออ แค่ใหม่ๆ ก็คือกลัวไว้ก่อน เออ กลัวไว้ก่อน กลัวเอาไว้ก่อน ขู่เอาไว้ก่อนอะไรเงี้ย เราก็บอก โอ๊ย ไร้สาระ ฉันไม่มีอะไรหรอก เออ เราก็เป็นคนซื่อๆตรงๆนั่นแหละ เออ เราต้องการแบบหาคนที่แบบอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าอ่ะ ไม่เจ้าชู้ ไม่อะไรเงี้ย เออ ข้อดีข้อเสียก็ปะปนกันไป อันนี้ไม่เป็นไร ไอ้เรื่องหึงหวงอ่ะ มันเป็นเรื่องจิ๊บจ๊อยมากสำหรับเรา เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่วอกแวกอยู่แล้ว เออ เราจะต้องมีอะไรให้น่ากลัว เออ เขาหึงเราก็แสดงว่าเขามีใจให้เราใช่ไหม เออ ของแบบนี้มันพิสูจน์กันได้ ดูใจกันไปอะไรเงี้ย ถ้าหึงมากไปเราก็ทะเลาะกันอะไรเงี้ยหึงมากไปก็ทะเลาะกันแต่เราก็มานั่งคิดนะ รับได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พออยู่ๆไปมันก็ชินเนาะมันก็ชินอยู่ไปมันก็ชินไปเองเขาก็เริ่มคลายกังวล ที่เขามีอาการแบบเนี้ยเขามันมีสาเหตุนะทุกคนมันมีสาเหตุนะ มันมีสาเหตุ ก็คือเขาเจอแต่คนแย่ๆเจอแต่คนแย่ๆมาทั้งชีวิต เขาเจอคนแย่ๆมาทั้งชีวิต คนแย่คนแรกที่เขาเจอก็คือใครรู้ปะ ตอนนั้นสมัยเขาอายุ18 ปี แล้วแม่เขาอ่ะ ก็มีแม่มีพ่อแล้วก็มีพี่สาวคนหนึ่งแล้วมีเขาเป็นคนเล็กเขาเป็นลูกชายคนเล็ก ก็คือ เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีปัญหา เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีปัญหาเหมือนเราเลย เราก็เติบโตมาจากครอบครัวที่มีปัญหา เราก็เลยมีบุคลิกแบบนี้แหละ บุคลิก บอกไม่ถูก คนที่เคยเติบโตมาจากครอบครัวที่มีปัญหาจะเข้าใจนะบางคนก็ ใจแข็ง แต่บางคนก็ จิตใจห่อเหี่ยวอะไรเงี้ยไว้ใจคนยากอะไรเงี้ย ก็คนแรกที่ทำร้ายเขามากที่สุดในชีวิต ก็คือพ่อของเขาเองก็คือ พ่อ ตั้งแต่เขาจำความได้นะ พ่อเขาจะเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้า แล้วก็มีอารมณ์รุนแรงอารมณ์เกรี้ยวกราด หัวร้อนนั่นเอง แล้วแม่เขาก็จะทะเลาะกันทะเลาะกับแม่แล้วก็เขาก็จะตีแม่ ตบตีแม่เหมือนแม่เราเลยพ่อเราก็เป็นแบบนี้กินเหล้าเมามาแล้วก็ชวนทะเลาะ ชวนทะเลาะแล้วก็ตบตีอะไรเงี้ย หัวอกเดียวกันดันมาเจอค่ะมาเจอคนที่มาจากครอบครัวมีปัญหาเหมือนกันก็เลยเข้าอกเข้าใจกันว่าทำไมเขาถึงมีบุคลิก แปลกแยกแบบนี้เพราะว่า ชีวิตมันแย่เนาะชีวิตมันแย่ ชีวิตมันแย่มันก็เลยโลกสวยไม่ได้โลกสวยไม่ได้ ก็นั่นแหละ เขาเล่าให้เราฟังว่านั่นแหละพ่อแม่เขาเป็นมะเร็งเสียชีวิตตอนที่เขาอายุ18 ปี เขากำลังเรียนมหาวิทยาลัย ปีสุดท้าย กำลังเรียนมหาวิทยาลัยปีสุดท้ายจะเรียนจบอยู่แล้วแต่แม่มาเสียชีวิตก่อนเป็นมะเร็งตายแล้วเขาก็เป็นโรคซึมเศร้า เขาเป็นโรคซึมเศร้า ก็เหลือพ่อคนเดียว สมบัติแม่ที่ยกให้ลูก ด้วยความไว้ใจพ่อ น้องสาวพี่สาวเขา และก็เขาด้วยความไว้ใจพ่อ ก็เลยยกให้พ่อเซ็นให้พ่อ เซ็นให้พ่อเป็นผู้ดูแลสมบัติ สมบัติแม่เซ็นให้พ่อเป็นผู้ดูแล แล้วทีเนี้ย พอเซ็น ยกให้พ่อเป็นผู้ดูแลสมบัติ แล้วนี้พ่อก็ไม่แบ่งให้ลูกแม้แต่บาทเดียวไม่แบ่งให้ลูกเลยแม้แต่บาทเดียว ลูกก็เลยพอแม่เสียชีวิตแล้วก็เหมือนเป็นคน ไร้ร่มโพร่มไทรแม่เปรียบเสมือน ร่มโพร่มไทร แล้วทีนี้พ่อก็เอาสมบัติไปหมด ลูกก็กำลังเรียนมหาวิทยาลัย ยังเรียนไม่จบก็ไม่มีเงินเรียนต่อ ไม่มีเงินเรียนต่อก็เลยจำเป็นต้องออกจากโรงเรียนนะคะออกจากมหาวิทยาลัย แล้วทีนี้พ่อก็ได้เมียใหม่ พ่อได้เมียใหม่ พ่อได้เมียใหม่ก็แน่นอน แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงมันก็ไม่ถูกกัน อีแม่เลี้ยง อีแม่เลี้ยงอันนี้มันเป็นสิ่งที่แฟนเราเล่าให้ฟังนะคะเราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเนาะอันนี้เราก็เล่าในสิ่งที่เรารู้แล้วกัน อีแม่เลี้ยงก็ ไล่ลูกเลี้ยงออกจากบ้าน ไล่ออกจากบ้านเธอไม่ใช่ลูกฉัน เธอมาอยู่ทำซากอะไรที่นี่จะไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยไล่ลูกชายออกจากบ้านลูกเลี้ยง คนเป็นพ่อแทนที่จะปกป้องลูกไม่ พอลูกหอบเสื้อผ้าหนีไป โดนแม่เลี้ยงไล่ คนเป็นพ่อแทนที่จะไปตามลูกกลับมาหรือช่วยเหลือ ไม่ช่วยจ้าไม่ช่วย ปล่อยให้ลูกกลายเป็นคนไร้บ้านนะปล่อยให้ลูกชายกลายเป็นคนไร้บ้าน โรงเรียนก็ไม่มีเงินไปเรียน บ้านก็ไม่มีอยู่ก็ไปหาอาศัยอยู่บ้านเพื่อน เขาก็ให้นอนที่โซฟาอะไรเงี้ย ก็เป็นคนไร้บ้านอยู่สักพักหนึ่งเนาะ ก็ดิ้นรน ดิ้นรน ปากกัดตีนถีบหาทำงานเลี้ยงตัวเอง โรงเรียนมหาลัยก็ ไม่ได้ไปเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมไม่มีเงินที่จะ คือ คนที่เป็นนักศึกษานะ มันต้องมีเงินซื้อข้าวกินมันต้องมีเงินจ่ายค่ารถไปโรงเรียนต้องมีเงินจ่ายค่าที่พักเนาะแล้วเงินไม่มีสักบาทอะแล้วคุณจะไปเรียนได้ไงใช่ไหมแถมแม่มาตายอีกก็คือเป็นโรคซึมเศร้าอีกทีเนี้ย ไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปเรียนต่อเงินก็ไม่มีที่จะไปเรียนต่อ บ้านก็ไม่มีอยู่เพราะโดนแม่เลี้ยงไล่ออกจากบ้านชีวิตเขาน่าสงสารมากเลย น่าสงสารกว่าเราอีก นั่นแหละ เขาเล่าให้เราฟัง เราก็เลยแบบ รู้ซึ้งถึงหัวอกนี้นะ หัวอกเดียวกัน ครอบครัวที่มาจาก คนที่มาจากครอบครัวมีปัญหา ครอบครัวแตกสลาย หัวใจสลาย หัวใจสลายตรงที่ว่า เราหวังพึ่งพ่อ ผู้เป็นครอบครัว ครอบครัวเรา พ่อคือคนสุดท้ายที่เป็นครอบครัวของเรา พี่สาวเป็นคนสุดท้ายที่เป็นครอบครัวของเรา